กตัญญูรู้คุณบิดา กตัญญูรู้คุณมารดา กตัญญูรู้คุณครูบาอาจารย์
เจ วา จริยา โห นติ คุรุ ปารา นุสาสดา ข้า ขอกระนบน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อประโยชน์ศึกษา ท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยะภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเถิด ปัญญาวุฒิงกะเร เต เต ทินโน วาเท นะมา มิหัง น้องๆเอามือลงได้ค่ะ
นักเรียนทุกคนกล่าวตามข้าพเจ้า เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จะต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ ต่อตนเองและผู้อื่น เรานักเรียน จะต้องไม่กระทำตน ให้เป็นที่เดือดร้อน ต่อตนเองและผู้อื่น
กตัญญูรู้คุณบิดา กตัญญูรู้คุณมารดา กตัญญูรู้คุณครูบาอาจารย์ เป็นรากฐานของความกตัญญู กตัญญูรู้คุณบิดา กตัญญูรู้คุณมารดา กตัญญูรู้คุณครูบาอาจารย์ เป็นรากฐานของความกตัญญู กตัญญูรู้คุณบิดา กตัญญูรู้คุณมารดา กตัญญูรู้คุณครูบาอาจารย์ เป็นรากฐานของความกตัญญู ประโยคนี้มีความหมายสร้างให้เรามีน้ำใจ สร้างให้เรามีจิตใจ อยากจะให้กับทุกคน หากจะถามว่าประโยคนี้คืออะไรให้คลายกังวล ขอบอกกับทุกๆคน คือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ประโยคนี้มีความหมายสร้างให้เรามีน้ำใจ สร้างให้เรามีจิตใจ อยากจะให้กับทุกคน หากจะถามว่าประโยคนี้คืออะไรให้คลายกังวล ขอบอกกับทุกๆคน คือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง บุญหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองยามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองยามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย
สวยงามน่ารักมากค่ะ ลำดับต่อไป
ในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียก ว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้พากเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน ให้ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์ มีดวงมานเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ยิ่งผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ผู้มีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จำเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้อใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทาง อย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญ โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดรพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้อใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ความรักของเราอยู่กับพวกเราทุกคน ให้เปี่ยมล้นอยู่ในใจของเรา เป็นความรักยิ่งใหญ่ที่ให้เราเป็นรักจากอินเตอร์ รักการอ่านให้ผูกพันในชีวิต อ่านอ่านคิดคิดจะเกิดปัญญา รักการให้จิตใจมีเมตตา สร้างคุณค่าให้เรา รักผู้อื่นเหมือนรักตนเอง จะได้มองเห็นคุณค่าของคน รักการออกกำลังกายทุกคน รักศิลปะ รักดนตรี รักความเป็นไทย มีความภาคภูมิใจที่เกิดเป็นไทย ความรักของเราอยู่กับพวกเราทุกคน ให้เปี่ยมล้นอยู่ในใจของเรา เป็นความรักยิ่งใหญ่ที่ให้เราเป็นรักจากอินเตอร์ รักการอ่านให้ผูกพันในชีวิต อ่านอ่านคิดคิดจะเกิดปัญญา รักการให้จิตใจมีเมตตา สร้างคุณค่าให้เรา รักผู้อื่นเหมือนรักตนเอง จะได้มองเห็น คุณค่าของคน รักการออกกำลังกายทุกคน รักศิลปะ รักดนตรี รักความเป็นไทย มีความภาคภูมิใจที่เกิดเป็นไทย ทุกคนนั่งลงค่ะ